แต่มีอีกอย่างหนึ่ง
คำชม
ที่เวลาคนไทยอะมีปัญหา เวลามีคนมาชมอ่ะดันไม่กล้ารับเออจริงๆวิธีง่ายที่สุดก็คือขอบคุณค่ะ
ไม่กล้ารับ เขาชมเราเนี่ย แล้วสมมุติว่าเขา อะ เขาชมว่าเราแบบแต่งตัวสวยจังวันเนี้ย แล้วในการที่เราเลือกอะ เราก็เลือกแล้วไงว่าวันนี้เราตั้งใจจะสวยถูกไหม
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลือกตั้งใจเลือกชุดแล้วเขาเสื้อสวยนะ แต่งตัวสวยจัง
อืม
ทำไมเราถึงต้องไม่รับมันล่ะ ในเมื่อเราตั้งใจนึกออกปะ แต่ถ้าเกิดว่าวันนั้นน่ะเราใส่ผ้าคีริ้วมาเลย แล้วเขาบอกเสื้อสวยจัง อันเนี้ยพี่เข้าใจนะ บางทีพี่อาจจะแบบ เออค่ะ อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
คือแฮมแฮมว่าบางทีอ่ะคือขอบคุณไปก่อนแบบเออขอบคุณค่ะแล้วค่อยอธิบายเหตุผลเพิ่มสมมุติวันนั้นเราใส่เป็นผ้าคีริ้วอาจจะบอกเอ้ยขอบคุณค่ะจริงๆวันเนี้ยแต่งตัวมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้คือมันเป็นวิธีถ่อมตัวโดยที่มันดูแบบเราแค่อธิบายเหตุผลไม่ได้บอกว่าไม่ไม่ใช่อย่าอย่าปฏิเสธนะ
เออ เออ อืม ใช่อย่าปฏิเสธ
มันก็จะดูแบบอ๋อเข้าใจแบบเนี้ยนี่คือการถ่อมตัวแล้วนะ
ใช่ใช่พี่ว่าอันเนี้ยเป็นการถ่อมตัวที่แบบที่ดีแล้วก็น่ารักว่าเหมือน่เอ้ยแต่งตัวสวยก็ขอขอบคุณค่ะพอดีวันนี้แต่งหน้าเออแบบเปลี่ยนลุคนิด่นึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช